เพราะหนังเรื่องนี้จะ speak อีสานกันทั้งเรื่อง
อ่าฮะเรื่องนี้ต้องเมาเอวขนาดไหนคะแค่ชื่อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ก็ ก็ดูนักแสดง เขาเอวหวานทุกวันนะ
อ่าฮะ
ก็ ก็ต้องก็ต้องไปอุดหนุนกันนะครับแล้วก็ที่มันคือ
ค่ะ
เป็นหนังอีกสไตล์หนึ่งซึ่งตอนนี้มันจะมีแต่หนังผีอ่ะเรามาดูหนังไทย ไทยเขาเรียกไทยเลยนะหมอลำบ้างอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนบรรยากาศนะ
ไทย
อ่าฮะ
ครับ ครับผม
กับผู้กำกับเป็นไงบ้างคะสำหรับเรื่องนี้เอง
อ่ะผู้ยำกับ
ครับ
เป็นไงบ้างคะการทำงานในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆ บรรยากาศกองถ่ายก็สนุกสนานนะครับ เพราะว่าอย่าง พี่ๆนักแสดงน้องๆนักแสดงก็คือแบบ เหมือนเข้ากันได้ง่าย เพราะว่าเหมือนเป็นคนอีสานด้วยกันหลาย ๆ คนนะครับ
อ่าฮะจะมีความสนุกสนานขนาดไหนคะ
จริงๆก็ ถามว่าสนุกแบบ
ก็สนุกเต็มร้อยอะครับ
โพงๆสนุก ใช่ครับเหมือนเอวน้องๆครับที่กำลังสะบัดอยู่ครับ
อ่าอย่างเต้าหยองเอง เป็นไงบ้างคะเรื่องนี้เอง
ก็เรื่องนี้ผมก็มันมันเป็นชีวิตแบบ เหมือนชีวิตผมเลย
อืม
แล้วพี่ว่าก็เลยยกมาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะประมาณห้าสิบห้าสิบครับแต่เราจะเน้นความแบบสนุกสนานมากกว่าครับ
อือหือแต่แล้วว่าเป็นไงบ้างคะกับเล่นกับนักแสดงท่านอื่น ต้องยังไง
คือเหมือนเหมือนไม่ได้เหมือนไม่ได้ถ่ายอยู่หน้ากล้องอะครับเหมือนเล่นกันเองเพราะว่า feel เหมือนพี่กับน้องเล่นกันหยอกกันอะไรอย่างเงี้ยครับบรรยากาศกองถ่ายก็ ก็เหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันเลย <chuckles>
อ่าฮะดุไหมฮะผู้กำกับกับพี่โพสเองอะไรเองเงี้ยดุบ้างไหมฮะ
คือตั้งแต่ถ่ายมายังไม่เคยเห็นพี่พจน์อยู่หน้ากล้องกำกับเลย มีแต่พี่โบ๊ท
เอา
<chuckles>
เห็นไหมล่ะเดี๋ยวโดนแล้ว
เป็นบางเป็นบางฉากเป็นบางฉาก
ก็พูด
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นนะครับ
อ่าฮะ
พี่พจน์ก็แวะไปครับอันนี้แวะไปดูนักแสดงบ้าง
อืม feel comedy มันเป็นยังไงบ้างใน part ของใน part นี้เอง มีไหมของเราตัวเราเอง
ก็ก็มีบ้างครับแต่ส่วนมากผมจะเล่นกับน้องแบบ
อืม
จะมีเศร้าบ้างสนุกบ้างอยู่เล่นอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมเข้าขากันขนาดไหน
มีดราม่า
ตัวเล็กเข้าขากันขนาดไหนคะกับพี่เต้าหยอง
เข้าขากันขนาดไหน
เอาเก้าอี้ไหมครับ
ตรงนั้นเลยตรงนั้นเลยอุ้มแล้วอุ้มแล้วเออ
ตัวเล็กเป็นใคร
เป็นไงบ้างคะเล่นเป็นใครคะ
ได้เป็นใคร
เล่นเป็นน้องชายพี่หยอง
อ่า
เล่นเป็นน้องสาวพี่หยองค่ะ
อ่าฮะเป็นไงบ้างคะเล่นกับพี่หยอง
น้อง
สนุกค่ะ
อ่าฮะ
จะอย่าถามเยอะหนักครับ
โอเค อ่าอ่าได้ค่ะ ไปไหม
ไม่น้องน้องเขาเป็นใครอ่ะตัวจริงอ่ะ เป็นหลานใคร
เป็นหลานใครหนูเป็นหลานใครทางนี้ย
เป็น เป็นหลานพ่อเท่งค่ะ
เอาใหม่ตอบใหม่หนึ่งเอาเป็นหลานใคร
อ่าอีกรอบหนึ่งนะคะ
เป็นหลานพ่อเท่งค่ะ
อ่า อ่า
หลานพี่เท่งเถิดเทิงเหรอ เฮ้ยไม่ใช่หรือเปล่าพี่เท่งเถิดเทิง
ใช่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 
ใช่ครับ
ใช่ใช่ อ่ะพี่จูดี้ค่ะพี่จูดี้คะยังไงคะนางเอกในเรื่อง
ขา เป็นนางเอกในเรื่องก็ต้องบอกว่าเป็นซีนที่พี่จูดี้มาเดี่ยวมะม่วง
อ่า
สามสาวเนี่ยคือไปทุกที่มีพี่โต๊ดอีกคนนึงนะสามสาวไปทุกที่ทุกที่ที่มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญในเรื่องจะเห็นมากก็บอกเลยว่าการถ่ายทำเนี่ยสนุกมาก
ค่ะ ค่ะ
มาเดี่ยวอยู่ไหนไอ้มะม่วง
ค่ะ
เราสามคนพูดกันนะกระเทยในเรื่องนะบอกว่า
กระเทยเลย
ไม่อยากให้หนังเรื่องนี้จบเลย
ใช
เพราะอะไรลูกใกล้ๆ
่
อ่ายังไงคะพี่เอาพวกเข้ามาก่อน
ตรงไมค์ เพราะอะไร
รับค่าตัวเป็นคิว
เพราะด้วยความที่แบบทุกคนอยู่กันแบบครอบครัวจริงๆนะคะ
ใช่ เอาเรื่องจริงแบบไม่โกหก
อย่าหยิก
เอาเดี๋ยวไม่โกหกเลยทำไมถึงไม่อยากให้เลิกกองนี้
ไม่จริงๆคือ คือคิดถึงคือกองเนี้ยมันอบอุ่นมากไม่ว่าจะเป็นทีมงานหรือผู้กำกับเองที่ปล่อยให้เราเล่นตามอิสระ
ใช่ ถูกต้อง
ใช่จน คือผู้กำกับปล่อยให้เราเล่นจนแบบ เออมึงคัดเองเลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยด้วยความกระเทยมาอยู่ด้วยกันมันจะ
ใช่ ถูกต้องสำคัญที่สุดกว่านั้นคือความลงตัวเนี่ยผู้ชายเนี่ยหล่อทั้งเรื่อง
เออ ใช่
แล้วเอวเออาเออาถอดเสื้อเออาถอดเสื้อ
คนที่หล่อที่สุดอยู่ข้างหลังแล้วค่ะ
แน่
นี่ไงเพราะเองไง
นี่
ต้องบอกก่อนนะคะว่าบรรยากาศในกองสนุกมากการถ่ายทำสนุกมากแล้วก็เรื่องราวเนี่ยพี่จูดี้บอกเลยว่าถ้าหนังเรื่องนี้ไม่ได้ร้อยล้านเนี่ยพี่จูดี้กับมะม่วงเลิกแต่งหญิงต่อเลย
การันตีเลยใช่ไหม
ได้อยู่แล้ว
ก็ต้องมั่นใจสิ
ได้แล้วเพราะว่าเคมีที่ออกในหนังเนี่ยทุกฉากทุกตอนที่ผู้กำกับเนี่ยบรรจงบรรจงสร้างขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเคมีที่ใครก็ดูได้
เออ ค่ะ ถูกต้อง
ที่แฟนหมอลำก็ดูได้และยิ่งเป็น่แฟนหมอลำที่รักหมอลำอยู่แล้วยิ่งดูสนุกมากยิ่งขึ้นครับ
ใช ถูกต้องค่ะแม่
อ่านี่เล่นหนังเรื่องแรก
นี่มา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 นี่
มาเลยคนนี้รู้เลย
นี่เมาเอวเมาเอว
น้องบอสน้องบอสเอาช่วยหน่อย
ยังไงพี่บอสเล่ามาซิเรื่องราวเป็นยังไง ฉากถอดเสื้อเป็นยังไงเล่ามาดิ
เขินที่สุดในชีวิตแล้ว
โอกาสจะเห็นเอวเอวเอวพี่บอสเอวหวานยังไงบ้างเออ
ยังไงฮะ
สมฉายาจะจะสมฉายาไหม
อ่าแน่นอนครับแน่นอน
มีสามเอวเรื่องนี้
เลือกได้เลยครับ มีหลายเอวเลยครับฉากหนัง
อ่าฮะในเรื่องรับเป็นใครอะไรยังไงบ้าง
ครับผม อ่าเป็นเพื่อนหย่องครับ
อ่าฮะ
ใช่แบบว่า เป็นเพื่อนที่คอย support เพื่อนอยู่ห่างๆอีกทีหนึ่ง ผมก็ไม่รู้เขาเศร้าอะไร
อ่าฮะ
ในหนังผมไม่รู้เขาเศร้าอะไรเยอะแยะ
ฮะ เออ
อ่า
แต่ว่ามันก็ในหนังเนี่ยมันเป็นเหมือน คือมันถ่ายด้วยความธรรมชาตินะครับ เพราะว่ามันเหมือน ผมกับหยองก็เป็นแดนเซอร์ อาจจะแบบอาจจะคนละ way แต่ว่ามันคือชีวิตแดนเซอร์เหมือนกันที่ซ้อมเช้า เย็น ไปงานหรือว่ามีแบบ งาน fest ที่มันจัดใหญ่ ๆ มันก็จะมีฉากที่ว่าเราผ่านการซ้อมอะไรมาบ้าง มีกระบวนการคิดอะไรบ้าง มันก็ทำให้ เราได้เห็น process ว่ามันก่อนที่มันจะมาเป็นแต่ละโชว์อะไรเงี้ยครับ มันก็มีขั้นตอนของมัน ใช่
แต่อีกสองหนุ่มก็คือต้องอยู่ด้วยไหมฮะหรือว่าไง
ต้องอยู่ค่ะต้องอยู่ค่ะต้องต้องบอกก่อนนะครับว่า
พระเอกพระเอก
ยังไงครับพี่จูดี้ลองพูดสิ
จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อไอ้เต้าเอวหวานเนี่ยใช้ภาษาอีสานเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งเรื่อง
อ่าฮะ
แต่พี่ดีมไม่ใช่คนอีสานไงกับกูเกิลไม่ใช่คนอีสานไง
อ้าวแล้วคุณ เหรอ
ยังไงเออพี่ดีมยังไง
อ่าแล้ว พูดยังไงฮะ
คือผมพูดอีสานแทบไม่ได้เลย แล้วผมก็ ว่าฝึกฝึกเกือบทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะพอ
แต่เราต้องไปเอวหวานกับเขาด้วยไหมฮะใน
อ่าไม่ไม่ครับผม
ไม่ค่ะเพราะว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้วค่ะ
ไม่สามารถเอวหวานได้
ยังไงแล้วอีกหนึ่งหนุ่มนะคะยังไง
คุณก็เลยลูก
เราค่ะ
ก็พอผมผมก็พูดเป็นภาษากลางนี่แหละครับ เพราะว่าฝึกพูดแล้วก็พูดไม่ได้นี่แหละครับประมาณนี้ ก็ไม่เชิง spoil หรอกประมาณนั้นครับ
รู้ไหมว่าทำไมถึงพูดอีสานได้ดีอ่ะก็มีแฟนเป็นคนอีสานเออเป็นคนอีสานบอก
แอนจ้า
นี่ถามเจ้าของบ้างพ่อพ่อเป็น
พ่อเอ
พ่อเอ
ระเบียบวัฒนศิลป์
ยังไงบ้างคะพ่อเอคะเรื่องนี้
ก็เรื่องนี้ก็ก็จะถ่ายทอดความรู้สึกแล้วก็ความเป็นไปเป็นมาของเต้าหยองตั้งแต่ที่แรก แต่ก็จะมาผมกับอ่าพวกลูกๆที่มีใจใฝ่ฝันอยากเป็นแดนเซอร์ แล้วก่อนที่จะเป็นแดนเซอร์เราจะโดนคัดอะไรยังไงผ่านอะไรมาบ้างอย่างเงี้ย แล้วก็การที่จะเป็นแดนเซอร์แล้วเราจะต้องอาพัฒนาหรือต่อยอดไปยังไง เราก็จะได้มีครูครูคนเนี้ยที่จะนำวัฒนธรรมของตะวันตกเพื่อมาอ่าพัฒนาวงการหมอลำของเราให้มันเป็นคำว่าอ่าเขาเรียกอะไร
เอ่อร่วมสมัย
ร่วมสมัย
อ่า
ครับ
ออกไปว่าเราได้เห็นชีวิตวิถีเบื้องหลังของคนแบบ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
เราได้แบบมีวัฒนธรรมแบบเข้ามาสอดแทรกด้วยเป็นไงบ้างคะใน part นี้
ก็มันก็จะเป็นแม้แต่พ่อเองมาทำเรื่องนี้มาเล่นเรื่องนี้ก็ก็ได้รับการคือต่อยอดก็ว่าได้ เพราะว่ามันมีมีมีฉากบางฉากที่เออเราสามารถเอาไปต่อยอดเอาไปพัฒนาวงเราได้เหมือนกันประมาณเนี้ย
อ่าฮะ
ครับ
แต่รับรองว่าในเรื่องนี้คือสีสันนี่คือสนุกสนาน
ครับก็เป็นที่มาที่ไปมันก็มีสาระไม่ใช่ว่าไม่มีสาระนะ แต่เราก็จะมีทั้งดราม่ามีทั้งมีความสนุกสนานครบรสอยู่ในเรื่องเดียวกันนะครับ แต่
ได้เมาเอวพ่อไหมคะ
เรื่องนี้
ได้เมาเอวพ่อไหม
ของของของพ่อมีไหมฮะ
ฮะ
พ่อได้พ่อได้โชว์เอวไหม
มีอาจจะโชว์สองคนกับแม่อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างครับก็มีบ้าง
แม่ถามแม่เอวพ่อเป็นไงครับแม่
เอวยังดีอยู่
เอวยังดี
แต่ยังมีนักแสดงท่านอื่นๆอีก
มีครับ
มีเยอะครับ
ใช่
ก็มาเดี๋ยวก็ไม่ได้มาตุ๊บตับก็ไม่ได้มาครับ ก็อีกหลายคนอยู่ครับ
พี่เฟสอลิสลาวงชาลี
ใช่ครับ
แม่แบบดราม่าของเรา
อ่า
ค่ะแล้วฝั่งนู้น
เข้าฉาย
ยังไงบ้างคะ
พี่โต๊ดนี่พี่โต๊ด
เออพี่โต
สวัสดีครับสวัสดีครับ เล่นเป็นผู้หญิงครับเรื่องนี้ เป็นผู้หญิงแล้วครับ เริ่มติดเริ่มติดใจแล้วครับ แต่งบ่อยแต่งบ่อยขึ้นครับ ก็เลยเริ่มชอบแล้วครับ
แต่เราทันมุกเขาเหรอคะ
ครับผม
เออสามเลยนะ
ฮะผมว่า
ตัวนำ
ผมว่าผม
งอเลยโต๊ะอะ
ผมว่าผมเอาอยู่ครับผมเอาอยู่ครับ เพราะว่าเล่นของพี่พจน์มาเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ เล่นตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะครับ แล้วก็พี่ๆก็ช่วยๆแบบว่าช่วยๆบอกด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยไปกันได้
ก่อนเรื่องนี้เขาก็ทำไว้ดีมากกับการแต่งหญิงเรื่องนี้จะขนาดไหน
เรื่องนี้จะออกแบบมากขึ้นกว่าเดิมครับ จะออกแบบ
กางเกงแบบสั้นอ่ะ
ทุกคน กางเกงสั้นตูดตูดเด้งๆอะไรอย่างเงี้ย
ทุกวัน กองอะไม่ระวังเรื่องอะไรเลยระวังเรื่องขลำนี่โต๊ะจะออกตลอดเวลา
ต้องรอชมครับผม
ค่ะอีกอีกหนึ่งหนุ่มนะครับ
ครับ
เป็นไงบ้างคะเรื่องนี้เอง
สนุกครับผมมันก็เหมือนเหมือนมันมันไม่ได้ปรับตัวอะไรมากมายครับเพราะว่าเหมือนผมกับน้องก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้วประจำอยู่แล้ว แล้วก็ส่วนในบทนี้ก็จะเป็นแบบว่าผมผมจะไม่ค่อยชอบน้องเท่าไหร่ครับ เหมือนเหมือนเหมือนมองน้องว่าเป็นเด็กเส้นอะไรประมาณนี้ครับ
ไม่ต้อง
อ๋อแล้วเป็นศัตรูในวง
ใช่ครับ
ไปดูต้องไปดูเนาะว่า
ต้องไปดูครับ
ขนาดไหน
ต้องไปดูครับว่าจะร้ายขนาดไหน
ฉายแล้วขอพี่หน่อย ฉายวันที่ สิบเก้า มีนาคม
ตัดเลย
นะตัดเลยเหรอ
ครับพี่พศฝากหน่อยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้ดูเมื่อไหร่
ตัดกูออกกันเหรอ
ตัด wrap up
ครับก็ภาพยนตร์เรื่องอ้ายต้าววเอวหวานนะครับ
จบเลย
เข้าฉายในโรงภาพยนตร์วันที่ สิบเก้า มีนาคมนะฮะ ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศนะฮะ รับรองว่าสนุกแน่นอนนะฮะ ถึงไม่พูดภาษาถึงพูดภาษาอีสานเราก็มีซับไตเติลให้อ่านกัน สนุกแน่นอนรับประกันได้ว่าเป็นหนังที่แบบเล่าเรื่องชีวิตของแดนเซอร์นะมีดราม่ามีสนุกสนานนะครับ เพราะมีความหวัง เพราะในหนังเรื่องนี้เราเล่าเราเล่าเหตุการณ์ว่าทุกคนมีความหวัง แล้วก็ต้องไปถึงความฝันของเราให้ ให้ได้นะครับ ก็อย่าลืมฝากด้วย สิบเก้า มีนาคมนี้นะครับ ทุกโรงภาพยนตร์ในทั่วประเทศครับผม อ้ายต้าววเอวหวาน
ฝาก